สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปนี้ หรือว่าอ่านหัวข้อคลิปนี้แล้วมัน มันสะเทือนไปถึงข้างในแล้วอยากที่จะกดเข้ามารับ ชมรับฟัง ก็ถือว่าข้อความนี้เป็นของคุณ แม่หมอฟางมากับหัวข้อที่ว่า จิตวิญญาณภายในของคุณเนี่ยปรารถนาสิ่งใด มันเป็นสายสัญญาณที่มาเร็วเหมือนกัน มาเร็วเหมือนกัน เชื่อว่าหลายๆท่านหลายๆคนตอนนี้พบเจอกับประสบการณ์ที่ ค่อนข้างรวดเร็วในเรื่องของพลังงาน ค่อนข้างที่จะ พุ่งทะยาน ในในคนที่สัมผัสพลังงานได้นะคะ คือคุณเดินทางมาไกล เป็นนักเดินทางทางด้านจิตวิญญาณอยู่แล้ว ชาวแสงทุกท่าน สิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้เลยก็คือ มีสายสัญญาณเข้ามาว่าจิตวิญญาณภายในเนี่ยมีข้อความหรือสิ่งใดอะที่เพื่อนๆรู้สึกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ตัวเองมารับรู้เนี่ยคือสิ่งใดแล้วความชัดเจนคืออะไร ทั้งๆที่ตัวเองรู้อยู่แล้วนะ ว่าต้องทำอะไรอะแต่ ใช่จริงๆใช่ไหม กับสิ่งที่เรากำลังจะโฟกัส action ลงไป ทำให้มันเป็นรูปธรรม มากยิ่งขึ้น โอเควันนี้มารวดเร็วนิดนึงนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮเซลที่ปกปักรักษาเพื่อนๆค่ะ ที่รวดเร็วไม่ใช่อะไร ข้อความมันมาแหละ อ่ะ ให้ ขอให้เป็นข้อความถึงเพื่อนๆเลยกันแล้วกัน แม่หมอฟางไม่เช็คพลังงานนะคะ ความปรารถนา จิตวิญญาณภายในปรารถนาสิ่งใดคะ ที่จะให้เพื่อนๆได้รับรู้หรือสิ่งที่เพื่อนๆได้รับรู้มา ปรารถนาสิ่งใดคะ Strength ออกปฏิบัติธรรมอยู่ไหมตอนนี้ หรือปีใหม่มีแผนที่จะ ได้ทรายมาว่ากำลังจะต้องไปสวดมนต์ข้ามปีไปปฏิบัติธรรมในพื้นที่ไหนๆไหมคะ เปิดทีเดียวนะคะ เด็กถือเหรียญ แปดเหรียญ สองเหรียญ หนึ่งเหรียญ อ้าวเหรียญมา พลังภายใน ความมั่นคง ภายในจิตใจ ห้าเหรียญ สามเหรียญ อม The Star King เหรียญ โอเค Death Hierophant ชัดไม่รู้จะชัดยังไงแล้วอะเพื่อนๆ นี่คือสิ่งที่แม่หมอฟางอยากจะบอกเพื่อนๆเลยก็คือจิตวิญญาณภายในของเพื่อนเพื่อนต้องการที่จะมุ่งทะยาน คุณเป็นคนที่มี ทักษะโดดเด่นในเรื่องของการทำสมาธิ ในสิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสนะ คุณโดดเด่นในเรื่องของการทำสมาธิ เหมือนตอนนี้กำลังรวบรวม กระแสพลังงานหรือเปล่าคะกำลังรวบรวมสักอย่างหนึ่งอะ เพื่อที่จะแผ่กระจายเหมือนทำสมาธิเร่งรอบบารมีเพื่อที่จะ ร่วมสร้างบางสิ่งบางอย่างให้ออกมาเป็นรูปธรรมอะเหมือนคุณดึงดูดด้วยใช้ร่วมกันกับกฎของจักรวาล สิ่งที่ปรารถนาเลยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยากให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผัน หนึ่งเลยนะคะมีหลายพลังงานเนาะที่เข้ามา ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงก็ไปฟังอีกข้อความหนึ่ง มีคนที่อยากจะพลังงานนะคะถ้าเราออกมาส่องแสงสว่างขอการนำทางที่ชัดเจนในเรื่องของสายสัญชาตญาณหรืองานมหัศจรรย์ทางด้านจิตวิญญาณที่จะทำให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงิน ซึ่งตอนนี้เขาก็เลยมาสายสัญญาณว่าให้กลับมาทำภายในให้นิ่งสงบเพราะความนิ่งสงบธาตุดินภายในสงบเพียบพร้อมจะส่งต่อให้ภายนอกของคุณเพียบพร้อม ไปด้วยทรัพย์อริยทรัพย์คุณจะเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค่ะในสิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้นะก็ขอให้ทำตามเสียงไปเลย คุณจะพบกับความสำเร็จมีกลุ่มค่ะมีกลุ่มมีทีมคุณจะได้เฉิดฉายแล้วก็ทำภารกิจของคุณแม่หมอฟางไม่รู้นะว่าภารกิจของคุณคืออะไรแต่จะโดดเด่นในเรื่องของการส่งต่อในเรื่องของจิตวิญญาณปัญญาธรรมหลักคำสอน พระพุทธศาสนา การปฏิบัติ การถือศีล ภาวนาสวดมนต์แผ่จิตออกไปให้หลายๆมิตินี่คือหนึ่งพลังงานที่ สัมผัสได้และ สำหรับอีก จิตโดยรวมหนึ่ง เป็นจิตวิญญาณของพระผู้สร้างค่ะพระผู้สร้างที่กำลังจะมาส่องแสงสว่างขอให้คุณทำตามเซนส์ศักยภาพสัญชาตญาณที่ไม่ได้มีในเรื่องของของเรื่องเรื่องธาตุดินเนาะก็คือจะเป็นเรื่องของการเงิน ความมั่นคงตรงนี้แต่สิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือจิตวิญญาณภายในของคุณปรารถนาที่จะ หวนคืนความ เป็นคุณ ให้คุณกลับมาเฉิดฉายในบัลลังก์ที่เป็นของคุณ คุณถูกเรียกให้กลับบ้านค่ะนี่คือสิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้เลยก็คือ กลับมา สู่ภายในสัญชาตญาณภายในของคุณมันชัดเจนแล้วว่าให้คุณเดินตามสิ่งที่คุณ คุณได้ได้ได้สายสัญญาณมาอยากให้เชื่อมั่นสิ่งที่คุณได้รับนั้นมันชัดเจน ถ้ามันมีจุดหนึ่งที่คุณให้ความรู้สึกว่า มัน มันมองไม่เห็นน่ะ มันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นเลย มันมองไม่เห็นทาง มันรู้ว่าปลายทางคืออะไร แต่ระหว่างทางคุณมองไม่เห็น หนึ่งเลย สิ่งที่แม่หมอสัมผัสได้เลยคือ ไว้ใจ วางใจ เชื่อมั่นและศรัทธาอย่างแรงกล้า แล้วมุ่งทะยานไป ตามสัญชาตญาณที่คุณได้รับ แล้วคุณจะพบกับความมหัศจรรย์เหลือเชื่อ มันจะมีสายสัญญาณรอคุณอีกในภาคหน้า ในสิ่ง ใน ในหนทางที่คุณกำลังไปเนี่ย มันกำลังจะมาถึง ขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาอย่างเต็มกำลัง ว่าชีวิตคุณกำลังเข้าสู่การพลิกผัน ถ้าคุณได้เดินตามสิ่งที่มันเรียกร้องภายในของคุณ ชีวิตคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลง และจะเปลี่ยนแปลงไปทางทิศทางใด ในสิ่งที่ไกด์ ครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self หรือจิตวิญญาณภายในของเพื่อนเนี่ยปรารถนากำลังจะพาเพื่อนๆไป ทิศทางใดคะ คิงควีนขึ้นมาหมดเลยนะ อ่าวันนี้มากับซับจริงๆ ใครคะเนี่ย หวนคืนสู่บัลลังก์อันมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ภายใน นั่นคือสิ่งที่แม่หมอฟางอยากจะบอกเพื่อนๆ จิตวิญญาณของเพื่อนๆปรารถนาที่จะได้กลับ มาเป็น healer มาเป็นแสง มาเป็นออร่า มาเจิดจรัส มาส่องสกาว กลับบ้านค่ะ คลิปนี้มาชวน เรียกกลับบ้าน เป็น portal ที่ เรียกได้ว่าเร่งก่อน เหมือนกัน <laughs> มีประตูสิบห้าอีก วันที่สิบห้า ตอนนี้หลายๆท่านได้รับการการกระตุ้น ที่จริงมันกระตุ้นมาตั้งแต่ตุลาแล้ว ตุลาพฤศจิกาใช่ไหม ชีวิตมันพลิกผัน แม่หมอฟางตื่นเดือนพฤศจิกา จำได้แม่นเลย ตุลาชีวิตพลิกผันกลับบ้าน ตุลา สามสิบ ตุลา ถ้าจำไม่ผิด สามสิบ ตุลาเริ่มได้กลับบ้าน ตุลาพฤศจิกาชีวิตพลิกผันขึ้นเหนือค่ะ หริภุญชัยก่อนเลย แล้วก็ พลิกผันเช่นกันไป อ่า อ่า หลวง ปู่เทพโลกอุดร ตาม ตามสายสัญชาตญาณภายใน อ่า เช่นกัน แล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งได้คุยกับพี่เช่นกัน สิ่งที่แม่หมอฟางอยากจะบอกเพื่อนๆเลยก็คือ ให้เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เพราะอันนี้เป็นคลิปที่มีความรู้สึกว่าเป็นพลังงานมวลรวมอะค่ะ ที่มาเรียกให้เพื่อนๆกลับบ้าน จิตวิญญาณภายในกำลังกระตุ้น ให้เพื่อนๆฟังเสียงสัญชาตญาณภายในให้กลับมาโปรเทค จิตวิญญาณภายใน ความเป็นคุณภายในจะได้หวนคืน สิ่งที่แม่หมอสัมผัสได้ว่า หนึ่งแวบนึงเลยนะคะ มีใครบางคนกำลังรอเพื่อนๆอยู่ เป็นจิตวิญญาณของบรรพบุรุษ ที่เขารอคุณกลับมาเช่นกัน แวบนึงเลยนะ ก็คือว่า มันมันเป็นเรื่องของพลังงานนะ แล้วมันเป็นเรื่องของสิ่งอาจจะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ในคลิปคลิปนี้ มีใครบางคนกำลังรอคอยเพื่อนๆ ณ สถานที่ที่เพื่อนๆกำลังจะไป ที่เพื่อนๆได้รับสายสัญชาตญาณมา แต่มันเป็นความรู้สึกอบอุ่นนะ อบอุ่น เป็นครอบครัว เป็นครอบครัวทางจิตวิญญาณว่าให้เพื่อนๆได้กลับมาทำหน้าที่ของตัวเองนะ มันถึงเวลาแล้ว มันพร้อมแล้วนะ กับสิ่งที่ตัวเองจะก้าวไป นี่คือสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เพื่อนๆทำตามเสียงที่มันเรียกร้องภายในเพื่อนๆเช่นกัน และนี่ก็จะพาเพื่อนๆไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เช่นกันสำหรับคนที่กำลังพาตัวเองไปสู่การเปลี่ยนแปลงไม่วิ่งตามโลกแล้วอะ จักรวาลหมุนรอบตัวเพื่อนๆ จักรวาลภายในเป็นยังไง จักรวาลภายนอกเป็นอย่างนั้นเช่นกัน หมุนโคจรทิศทางให้กับ จิตวิญญาณของตัวเองเลยค่ะ ฟังเสียงภายในนะ ว่าเขาไกด์ไปเส้นทางไหน แล้วก็ให้เชื่อมั่น เพราะว่าเสียงเสียงนั้นจะนำเพื่อนๆไปสู่ความ ความเป็นคุณ ในแบบที่คุณจะเป็น คุณจะได้พบกับการบรรลุเป้าหมายทางจิตวิญญาณที่คุณลงมา คุณอีกนิดค่ะ อีกนิด ไกด์ที่เขามาไกด์ให้คุณตอนนี้ให้เดินตามไปเลย เพราะว่า ของขวัญรอคุณอยู่ มันก็ gift set อยู่ดีแม่หมอฟางบอกแล้ว เดือนทั้งเดือนอะเดือนธันวามกรา ต้น week แรกมกราจะเป็นเรื่องของการที่ได้รับของขวัญ คุณผ่าน เรื่องราวมามากมายแหละในชีวิต หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ห้า เจ็ด คิงควีน เหรียญนะ ขึ้นอะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ กับการเปิดไพ่มาเนี่ย ธาตุดินเยอะมาก ถ้วยมา ดิน อ่า แปลว่าภายในคุณนิ่งสงบมากแล้ว ภายนอกมันถึงได้เปิดมา อารมณ์มา เหลือคิด เหลือการ ใช้ใช้ความคิดเยอะเกิน ความคิดในการตัดสินใจเยอะเกิน จึงยังไม่มีธาตุไฟในการ action ลงมือทำ นี่คือการสะท้อนผ่านหน้าไพ่เลยนะ มันนิ่งแล้วในเรื่องของการปฏิบัติ ปฏิบัติบรรลุแล้ว ในเรื่องของจิตใจตัวเอง รู้แล้วสัจธรรมความเป็นจริง รู้แล้วเหตุและผล รู้แล้วว่าสิ่งที่เราจะทำ รู้แล้วว่าเราไม่สามารถควบคุมใครได้ เราต้องมาโฟกัสที่ตัวเราเอง และสามารถเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้ด้วยใจเรา พอรู้เรื่องนี้ปุ๊บ รู้เรื่องของกฎจักรวาลก็ manifest แล้วก็ดึงดูด คราวนี้ก็ได้ไกด์สัญชาตญาณมา คราวนี้จักรวาลทีมงานทีม support ก็จะมาส่งเสียงกระซิบแล้วว่าให้เจอเหตุการณ์นี้นะ จะเกิดสถานการณ์นี้นะ ชีวิตต้องไปทางนี้นะ ก็ขอให้ทำตามสัญชาตญาณไปเลย คุณจะค้นพบกับของขวัญที่รอคอยคุณอยู่ ขอให้เพื่อนๆทำตามสัญชาตญาณของตัวคุณเองนะ ก็ถือว่าเป็นข้อความด่วนแล้วกันเนาะในคลิปคลิปนี้ขอเพื่อนๆได้รับ กุญแจกลับไปในคลิปของแม่หมอฟางก็แล้วกันนะคะ อาจจะเป็นข้อความสั้นๆ แต่ขอให้แต่เชื่อว่าข้อความนี้ จะไปสะเทือนภายในของเพื่อนๆ อย่างแรงกล้า แม่หมอฟางอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ได้ไปไหน แม่หมอฟางก็คือครอบครัวทางจิตวิญญาณของเพื่อนๆ ขอให้ เชื่อมั่นและศรัทธาภายในแล้วก็เดินไป คุณจะค้นพบกับความมหัศจรรย์ที่กำลังรอคอยคุณอยู่ มีคนรอให้คุณช่วยเหลืออยู่ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะคอย support คุณเช่นกัน คุณได้รับการโอบอุ้มแล้วก็ดูแลรอบทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โอ้โห เยอะอะค่ะ ถ้าจะพูดในเรื่องของเทพ ก็เยอะเหมือนกัน ฮินดูเอย ปู่เอย เกจิอาจารย์เอย เอ่อ อียิปต์เอย angel เอย เยอะมาก อ่ะ แค่นี้พอ ขอให้เชื่อมั่น แล้วก็ทำตามไกด์ ไปเลยค่ะ ชีวิตกำลังพลิกผัน สิบสี่ สิบสาม แปด ประมาณนี้ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ในวันพรุ่งนี้ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอฟางด้วยนะคะ คลิปนี้เฉพาะกลุ่มเฉพาะทีมจริง สวัสดีค่ะ